สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าคนเราควรจะมีเรื่องที่จะให้ตัวเองรู้สึกภาคภูมิใจในทุกๆวันเนาะ ไม่ควรที่จะถดถอยหรือแย่ลง ทีนี้ว่าไอ้ความภาคภูมิใจหรือสิ่งดีๆที่จะให้กับชีวิตเนี่ย มันควรจะเป็นความที่ว่า คิดยังไงให้มันเหมือนมีความรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นน่ะ มันดีขึ้นกว่าเดิม ให้มันเป็นเรื่องที่ว่าวันนี้เราจะขอบคุณเมื่อวานว่าเรารู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม ทำได้ดีกว่าเดิม แม้ว่าวันนี้จะเจอเหตุการณ์อะไรอาจจะทำให้คุณยิ้มไม่ออก แต่นั่นคือบ่งบอกว่าคุณจะก้าวข้ามมันไปได้อย่างไร และสิ่งนั้นแหละมันคือจะเป็นสิ่งที่สามารถบวกให้มันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจได้ การที่เราจะภาคภูมิใจหรือรู้สึกดีๆกับชีวิตไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องที่ว่าคุณจะต้องเจอแต่เรื่องดีๆ เรื่องในแต่ละวันมันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าก้าวข้ามไปได้ยาก แต่ถ้าคุณสามารถดึงจิตใจหรือดึงความรู้สึกหรือหาข้อมูลความเข้าใจที่ทำให้คุณ มันเป็นอะไรที่กว้างขึ้นของความเข้าใจ มันก็จะเป็นสิ่งที่ ชีวิตจิตใจของคุณมันก็จะกว้างตามข้อมูลที่คุณหา หรือข้อมูลที่คุณได้รับ ซึ่งมันคงไม่ใช่เป็นข้อมูลเดิมๆแน่ ในแต่ละวันที่เราเจอเรื่องราว ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะข้ามพ้น มันก็คือฐานข้อมูลเดิมคือมันใช้ไม่ได้แล้ว มันก็ต้องมีข้อมูลใหม่ๆ ที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หรือขยับ ก้าว ขั้นของเราไปได้อีก ทีนี้ว่า คนเราก็มักจะนึกถึงแต่ว่าเรื่องเดิมๆนั้นคือใช่แล้ว สิ่งเดิมๆนั้นคือใช่แล้ว ตอนนี้ฉันรู้สึกสบายแล้ว ฉันรู้สึกดีแล้ว และฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงอะไร มันจะเป็นเรื่องที่ต้องทำ แต่ทีนี้ชีวิตอ่ะมันจะไม่ให้เราอยู่นิ่งหรอกค่ะ มันจะพยายามให้เราอ่ะ ได้ทำประโยชน์ หรือขยับเขยื้อน หรือต้องแตะต้องในบางเรื่องราว เพื่อให้ก้าว ขั้นออกไปอีก ส่วนมากคนก็จะไม่ มันก็จะเข้ามาจากเรื่องที่แบบอาจจะเป็นเรื่องดีๆ หรือเป็นเรื่องเลวร้าย แต่ทีนี้ว่าเป้าหมายที่เรามองกับชีวิตตัวเราอ่ะ มันเป็นเรื่องดีๆ หรือเป็นเรื่องร้ายๆ ถ้ามันเป็นเรื่องดีๆ ส่วนมากเรื่องที่มันเข้ามามันก็จะเป็นเรื่องดีๆ แต่ บางทีมันก็เป็นเรื่องดีๆ แต่เราคิดร้าย มันก็จะดูเหมือนว่าเป็นเรื่องร้ายๆ ในความรู้สึกของเรา เราก็จะไม่กล้าที่จะ ก้าวเข้าไปเสี่ยงหรือกล้า ก้าวเข้าไปเรียนรู้ เนาะบางอย่างอ่ะมันต้อง รู้เพิ่มจากรู้อยู่แล้วอะ เนาะหรือปฏิบัติเพิ่มจากสิ่งที่รู้อยู่แล้ว บางอย่างที่มันฝังใจมาอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเลย บางอย่างที่รู้มาอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกทางเลยณวันนั้นที่คุณก้าวเข้าไปแล้วเขาให้คุณรู้แค่นั้นเพราะมันอยู่ที่ว่าวันนั้นคุณคิดยังไงกับตัวคุณเอง วันนี้ถ้ามันเวียนกลับมาเพื่อให้คุณต้องเรียนรู้อีก คุณอาจต้องเสี่ยงค่ะเสี่ยงที่จะต้องเข้าไปเรียนรู้ใหม่ หรือคุณเลือกที่จะหนี มันไปอีกเดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาอีกค่ะ เพราะมันเป็นถนนเส้นนั้นที่คุณจะต้องก้าวข้ามขวากหนามหรืออุปสรรคอะไรที่มันอยู่ในบนถนนเส้นนั้น ซึ่งต่อให้คุณจะไปเลือกเส้นอื่นก่อนมันก็จะเวียนมาบรรจบเพื่อให้คุณเลือกเส้นนั้นอยู่ดี ไม่ได้บอกว่า คนเราจะต้องไปเจอความลำบากอะไรนะถึงจะผ่านพ้นแต่บางทีมันไม่ใช่ความลำบากค่ะ มันแค่เปลี่ยนกระจกเปลี่ยนเลนตาเปลี่ยนเลนความเข้าใจ แล้วคุณอาจจะเห็นภาพ ที่มันแปลกใหม่อยู่บนถนนเส้นเดิม แล้วคุณจะเพิ่มความภาคภูมิใจให้กับชีวิตคุณในความที่เข้าใจถูกต้อง เข้าใจได้มากขึ้นแล้วมันส่งผลกับชีวิตที่ว่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง